ทำไม ทำไมทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาสั่งนะคะ
ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
เดี๋ยวก่อนเจ๊แปน ไอ้เจ๊แปนเป็นอะไรทำไมมานั่งร้องไห้อย่างนี้ล่ะลูก
กูเป็นดี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นสิสงบสติอารมณ์นี่เธอมาร้องไห้คืออะไรเนี่ยฮะ
คือผมไม่เข้าใจนะครับกู ว่าทำไมอ่ะ คนดังดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีมาคบประงมอย่างดีแต่ว่าทำไมเขาไปกับคนอื่น
ความรักมันเป็นอย่างนี้นะลูก คุณเป็นศรีก็เคยผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันเคยผิดหวังเคยอกหัก ถ้าความรักมันใช่อ่ะมันก็เป็นคู่ครองกัน
มันไม่ใช่นะครับครู
แต่มันไม่ใช่ก็นี่ไงครูก็จะบอกปลอบใจอยู่นี่ไง
แต่มันทำอย่างนี้ได้อย่างไรอ่ะ
มันทำยังไงล่ะลูก
มันไปกับผู้ชายคนอื่น ทำอย่างนี้ได้อย่างไร
นานหรือยังเนี่ย
สักพักแล้วครับ
เธอเห็นเธอเห็นกับตาแล้วใช่ไหม
สักพักแล้ว เห็นกับตาเลยอ่ะกู
ครูจะบอกว่าถ้าเธอเห็นกับตาแล้วก็ยืนยันว่าเขามีคนอื่นครูว่าเธอต้องเลิก
มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับ คนเรา มันรักไปเร็ว ยังไงมันก็ตัดใจไม่ได้
ครูก็ไม่รู้จะปลอบใจเธอยังไงอ่ะนายจะแปน มันเป็นเรื่องของเธอกับแฟนของเธอตัดสินใจเองแล้วกัน
อะไรของกูครับ
อ้าว
ผมกับแฟนผมเหรอ
ก็ใช่ไงแฟนเธอมีชู้ไม่ใช่เหรอเธอเห็นกับตาไม่ใช่เหรอคบกันไปตั้งนานน่ะ
แฟนผม
เออ
ใครบอกกู
อ้าวก็เธอนั่งร้องไห้อยู่นี่ไม่ใช่แฟนเธอหรอกเหรอ
ไม่ใช่แฟนผม
แล้วมันเป็นแฟนใคร
แฟนไอ้บอล
เธอเห็นแฟนไอ้บอลไปกับคนอื่น เธอก็เลยมาก็เลยมาร้องไห้เพราะว่าสงสารไอ้บอลเพื่อนเธอ
มันทำอย่างนี้ได้อย่างไร
ให้ไอ้บอลนะให้ไอ้บอลไปเจอแฟนตัวเองก่อนเขาจะเลิกเขาก็เลิกเองเขาจะคบต่อแล้วก็เรื่องก็เรื่องของเขาลูกครูตายแล้วใช้ครูพูดยังไงครูก็ไม่รู้จะปลอบใจเธอยังไงเนี่ย เดี๋ยวให้นายบอลเขาจัดการเองมันเป็นเรื่องราวของนายบอล
เอาตัวเอง
อ้าวตัวเอง อุ๊ยสวยแล้ว ตัวเองทำอะไรอ่ะ เออเออคุณสวัสดีค่ะ
พอดีว่า มาเจอกูเป็นสีอ่ะ ก็เลยนั่งคุยปรับรู้กันนิดหน่อย
อ๋อ
ว่าแต่ตัวเองมากับใคร
เออ
เพื่อนเหรอ
เออเออ
คอย
เออ
กับเฮา เป็นคนฮักกันเด้อ
กูเขาพูดว่าอะไร
เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนกัน
ตัวเอง ตัวเองมีคนอื่นเหรอ
เออเออ ใช่เขามีมาสักพักแล้ว
โอเคงั้นเราสองคน เลิกกัน
อืม
แยกย้ายจบเจ้าไม่เร้าหรือ
โอเคบาย
โอเคบายโชคดีนะ
บอเป็นหยังครับ
เออ โชคดีนะ ดูแลกันด้วยอ่ะต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกันน่ะ อย่างนี้ตลอดเลย
เอออาจารย์แปน
ครับกูเป็นสี
พลอยที่ใครอ่ะอืม
คนเมื่อกี้อะ
อืม
แกวนผม
แล้วแฟนเธอก็มากับ
ผู้ชายคนหนึ่งตอนแรกอะผมก็นึกว่าเพื่อนนะแต่ไม่ใช่อะแกวนใหม่
คือพลอยแฟนเธอมากับแฟนใหม่
มากับแกวนใหม่เมื่อกี้เลยผม
แล้วเหมือนคบซ้อนกับเธอ
เหมือนคบซ้อนกันเลย
แต่เธอแปะมือแล้วบอกต่างคนต่างไป
ก็ผมผมไม่ได้จับได้นะผมถามว่านี่คือใครแล้วเขาก็บอกสารภาพว่านี่คือแควนน่ะผมก็เอ้างั้นก็จบเกาจบเจ้าไม่เดาหรือ
ไม่มีร้องห่มร้องไห้เสียใจเลย
เพื่อ
เนี่ยเนี่ยจะถามว่ามึงมาร้องไห้ให้บอลน่ะเพื่อ
ไอ้บอลมันเพื่อนผมอ่ะกูอันนั้นไอ้บอลเลยอ่ะกับแควนมันมาคบกันมาตั้งนานผมก็เห็นมันแต่อ่อนแต่อ่อนมันมาคบกัน
เอางี้นะนายเจแปนนะคนที่เธอควรร้องไห้เนี่ยก็คือตัวเธอเอง
ทำไมอะกู
ก็แฟนเธอไปมีชู้แล้วก็ไปแล้วเขาซ้อนไปแล้ว
คอย ขอกุญแจห้องได้บ่
เอาไปทำอะไร
เบิ้ง Netflix
จะไปดู Netflix ใช่ไหมล่ะเออสองคนได้ไหม
สองคน
ถ้าอยากได้กุญแจมันซ่อนอยู่ในพรมพรมเย็ดเท้าอ่ะนี่ตู้เย็นข้างในมีน้ำเย็นๆอยู่นะแล้วก็ตรงหัวนอนนะมันมีถุงยางอยู่
ขอบคุณหลายๆหลายๆเด้อฮักกัน
ไว้เจอกันไว้เจอกัน
ฮักกันฮักกัน
ไว้เจอกันไว้เจอกันเขา
เจแปนแฟน
ดูแล
แฟนแฟนเธอนะ
ก็เคลียร์กันแล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โตอ่ะครูอย่าไปอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โต
คนบ้าอะไรไม่ห่วงแฟนตัวเองแต่มาเสียใจแฟนคนอื่นบ้าปะเนี่ยฮะ
ครูอะไรบ้า
เอ้า
ทำเรื่องแบบนี้ให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตทำไมอ่ะ
เขาจะเอาแฟนเธอไปซี่ที่ห้องแล้ว
ก็เรื่องของเขาไงกูจะไปเดือดร้อนอะไร
มึงเนี่ยเป็นประสาทบักคามึงเขาพาเมียมึงไปแล้วนะนะ เขาพาไปซีที่ห้องแล้วนะนะ มึงจะมานั่งไห้ยังนี่
แล้วผมจะให้ใครแปลผมฟังไม่ออกไง